สวัสดีเพื่อนๆชาว REDK1NG ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Valorant วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการยิงลูกซองรัวๆแบบไม่ต้องใส่ลูกแล้วก็ อ่าสไนสไน Marshal แบบไม่ต้องใส่ลูกนะฮะมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงก็คือเวลาเรายิงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่มันจะชัก เนี่ยพอลูกหมดแล้วครับมันก็จะยัดลูกอย่างนี้ครับซึ่งมันเสียเวลาในรอบต่อไปมากถ้าเราแบบ อยากยิงต่อไวๆในโหมด Spike Rush ครับผมก็คือเป็นโหมดที่โหมดเร็วนะเน้นความเร็ว ก็คือยิงแล้วกด R ครับก็คือยิงให้มัน reload แล้วก็ยิงให้มัน reload เป็น step อย่างนี้ครับ อะไรประมาณนี้ครับผมก็ สำหรับสไน Marshal ครับ มาดูลูกซองกันนะก็เป็น step เหมือนกันเลยครับผม อืมเป็นอย่างนี้ครับผมก็คือยิงแล้วกด R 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 ฮะ มันก็จะเป็น step ยาวๆอย่างนี้นะฮะโดยไม่เสียเวลา reload เข้าไปยัดลูกใหม่ แบบนี้สมมติ นี่มันก็จะอ่าอย่างเงี้ย มันเสียเวลาฮะ ก็มันค่อนข้างเสียเวลาอยู่นั่นแหละ สำหรับโหมด Spike Rush นะก็คือโหมดที่ใช้ความเร็วเป็นหลัก ที่ใช้ความเร็วเป็นหลักก็เสียเวลาพอสมควรครับผม ดูสไน ยิงไม่ได้นะเพราะเป็นแม็ก อันนี้ถ้าใครสำหรับ ติดสับมีดแล้วก็มาสับปืนนี้ผมว่า ถ้ามาเล่นเกมนี้ต้องพยายามปรับใหม่นะไม่ไม่ต้องให้มันสับมีดครับผม เพราะแบบนี้มันจะเร็วกว่า แบบแบบแบบยิงธรรมดามันจะเร็วกว่าสับมีดครับผม ใครจะสับก็ได้นะเพราะว่ามันสลับก็ได้นะเพราะว่ามันจะ สมมติยิงยิงยิงอยู่แล้วเราอยากหลบเงี้ยแล้วก็สลับเป็นมีดได้ สมมติ อะไรประมาณนี้ นี่เสียเวลาสักครู่หนึ่ง สลับสไนใหญ่นะสไนอะไรเนี่ยโอเปอเรเตอร์ ส่วน อื่นๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมก็คือ วิธีการยิงสไนอันนี้ให้มันเร็วๆในโหมด Spike Rush นะเพื่อเป็นโหมดที่ใช้ความเร็วเป็นหลัก ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องเสียเวลา reload กระสุนนะครับผม ก็ยิงต่อเนื่องกันไปเลยอย่างเงี้ยสมมติเราโดนยิง สมมติเราเดินยิงแบบ Spike Rush นะ Spike Rush มันก็จะโหมดเร็วๆหน่อย คนก็จะแบบ เดินยิง อะไรอย่างนี้ ก็ยิงต่อเนื่อง ตีเยอะ ได้นาน อ่าประมาณนี้ครับผมลูกซองอันนี้เหมือนกันลูกซองบักกี้ครับผม มันก็ยิงต่อเนื่องได้นาน หมดแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ